สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับสบายสบายสไตล์เรา วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง ลูกแก้วนะฮะ ลูกแก้วเวทมนต์เพื่อใช้สุ่มลอตเตอรี่นะ บางคนอาจจะยังไม่เข้าเข้าใจรายละเอียดเท่าไหร่นะ วันนี้ก็ จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ คิดว่าเล่าหรือแนะนำก็ได้นะ ก็ ไอ้ลูกแก้วเนี่ย เราจะได้จากนี่เพื่อนๆ ลอตเตอรี่นะ คือค่าความโชคดีเนี่ย เลขนำโชคอะ่ะ เราจะสุ่มตั้งแต่แบบ เนี่ย หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเห็นป่ะ จะมีค่าความโชคดี ถ้าเราโชคดีจริงๆอ่ะ เราจะได้ก่อนถึงร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเราดวงไม่ดีหรือดวงซวยจริงๆอ่ะ ถ้าเราอยากได้ลูกแก้วสีแดงเนี่ย เพื่อเอามาแลก skin เนี่ยเพื่อนๆ เอา เด้งออกไปเฉย หน้าจอไม่ค่อยดี ขอโทษทีนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้ค่าความโชคดีอยู่ที่ร้อยสิบห้า คือ เราก็ต้องใช้ถ้าเราซวยจริงๆ เราต้องใช้ลูกแก้วทั้งหมดร้อยยี่สิบลูกอะ เพื่อที่จะแลกไอ้ลูกแก้วสีแดงนี่นะเพื่อนๆ อืม เรียกว่าลูกแก้วสีแดงแล้วกันเนาะ ลูกแก้วเวทอะ ลูกแก้วเวทสีแดงอะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ว่า เราจะได้ของในวงล้อนี้หรือเปล่านะ ไป เหมือนที่เคยบอกไว้ มันอยู่ที่ดวงจริง โอ้โห เงินขยับแบบนี้ ไม่ได้ ได้เงินนะเพื่อนๆ ปึ๊บ สุ่มต่อเลย รวดเร็ว ได้เงินอีกแล้ว ถ้าเพื่อนๆ อยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับการสุ่มว่ามันมีไอเทมอะไรก็ย้อนไปดูคลิปเก่าของต่อนะ ต่อทำคลิปไว้อยู่ อันนี้จะมาแนะนำเรื่องลูกแก้วสีแดงเลย เอาว่ะ ขอให้ได้อะไรบ้างเถิด หลับตาแล้วก็ท่องคาถา อ่า ได้รูน ห้าร้อยชิ้น เอาแล้ว ร้อยสิบแปดแล้วเพื่อนๆ มาดู ร้อยสิบเก้า จะได้อะไร ได้ก่อน ร้อยยี่สิบ ว่า เพียง โอ้โห ได้รูนอีกแล้ว ล่ะ เรามาดู ร้อยสิบเก้าแล้วนะ เลขนำโชค เดี๋ยวมาดูว่า ร้อยยี่สิบ จะได้จริงๆหรือเปล่านะ ไป หนึ่ง สอง สาม ป่ะ ร้อยยี่สิบ เนี่ย เราจะได้พอดี ลูกแก้วสีแดงมาแล้ว เอ้า ทำไมทำคำตอบแบบนี้ อืม ต้องเป็นลูกแก้วที่ร้อยยี่สิบเอ็ดเหรอ เออ นี่ยังจะโกงกูอีก เห็นไหมมาแล้วเพื่อน ลูกแก้วสีแดง คือมันไม่ได้มาร้อยยี่สิบพอดีเป๊ะเลยไว้ คือมึงยังจะเอาของกูไปอีกลูกนึงอ่ะคิดดูดิ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ลูกแก้วสีแดงของเรา เขาเรียกว่า ลูกแก้ว ใช้ลูกแก้วเวทมนต์เพื่อ สุ่มลอตเตอรี่ มันต้องเขียนว่าได้จากลอตเตอรี่ไม่ใช่เหรอวะ มันบอกใช้ลูกแก้วสีแดงเพื่อสุ่มลอตเตอรี่ บ้าบอ เนี่ยแล้วมันก็จะรี รีค่าความโชคดีของเรากลับมา เป็นศูนย์เหมือนเดิม แล้วทุกครั้งที่เราสุ่มใหม่แล้วสุ่มสุ่มหนึ่งใหม่ก็จะขึ้นเลขนำโชคหนึ่งใหม่ปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ย สุ่มใหม่ให้อะไรดีๆมั่งได้ไหมวะ ว้าว ว้าได้ชิ้นส่วน เห็นไหมขึ้นมาเป็น เลขนำโชคหนึ่ง ก็เนี่ยเพื่อนๆเราได้ลูกแก้วแล้วหนึ่งลูกเนี่ย เราจะสามารถแลก skin ได้ได้เลยนะ เนี่ยถ้าเราอยากแลกเนี่ย เรากดแลกเปลี่ยนแล้วเราก็แลกเปลี่ยนกดยืนยันแล้วเราก็ได้จะได้ skin นั้นมาเลย ถ้ายังไม่พอใจเราก็ รอให้มันหมดสิบเอ็ดวันเนี่ยอันที่เหลือเนี่ยอีกสิบเอ็ดวันแล้วเดี๋ยวเขาจะวน skin มาให้แลกใหม่ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้กันต่อ อือหือเงินอีกแล้วอ่ะ ตัวนี้ได้เงินล้วนๆเลยนะเพื่อนๆ ขออะไรที่มันไม่ใช่เงินบ้างได้ไหม โอ้โหเงินอย่างเดียวเลยเห็นไหมเงินขยับอย่างเดียวเลย มาระดับนี้แล้วสุ่มไปให้หมดเลย ตัวนี้ไม่ค่อยได้อะไรจากการสุ่มลูกแก้วเท่าไหร่อะ ต้องสุ่มแบบเต็มๆเลยเหรอวะฮะใจร้ายจังเลยอ่ะ โอ้โห ใจร้ายสุดๆได้เงินเยอะจริงๆนะเพื่อน มาเลขนำโชคเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ขออะไรบ้างไงไหมสกง skin ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยใจดีๆบ้างได้ไหม ไม่ให้เลยเพื่อนๆนะโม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 โอ้โหไม่ออกว่ะหมดแล้วลูกสุดท้ายแล้ว นะโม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 หลับตาหลับตาหลับตาท่องคาถานะโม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  หมดแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ จะมาแนะนำเรื่องแค่นี้เฉยๆลูกแก้ว เวทมนต์เพื่อสุ่มลอตเตอรี่ นะมันเขียนอย่างเงี้ยก็แค่นี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวต่อจะมาทำคลิปเอาลูกแก้วแลก skin ลิงแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิว skin ลิงให้ดู ตัวนี้มีวูคองไง ตอนนี้เลขนำโชคก็อยู่ที่แปดนะ ก็ถ้าเพื่อนๆโชคดีอ่ะ จริงๆอ่ะตัวนี้มันซวยนะบางทีตัวอื่นเขาได้ก่อนบางทีก็สุ่มแค่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบอ่ะมาแล้วลูกแก้วสีแดง เขาเรียกว่าลูกแก้วอะไรกันแน่วะ งงมาก ก็เรียกว่าลูกแก้วนะ โอเค ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เรื่องลูกแก้วสีแดงนะ บางคนอยากได้ ก็จะได้รู้ว่า ลูกแก้วสีแดงเนี่ยมาตอนไหน ก็มาตอนนี้เลยฮะ จะบอกว่า ร้อยยี่สิบ ก็ไม่ใช่ ต้องเป็น ร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง โถ มึงยังจะเอาอีกเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ บ๊ายบาย สบายสบายสไตล์เรา โอเค ไหนๆ เราก็มาแนะนำลูกแก้วเนาะ เดี๋ยวเราจะแลก skin วูคอง skin นี้เลย อยากได้ ต้องใช้ แลกเปลี่ยน หนึ่ง ต้องการใช้หนึ่ง แลกเปลี่ยนลูกแก้ว เพื่อแลกเปลี่ยน เอมเบอร์ ป่ะ นี่ไงเพื่อนๆมาละ skin วูคอง เอมเบอร์ เนี่ยก็แลกอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ประมาณนี้เลย เราก็แลกได้ เราเลือกเราอยากได้ไหน เราก็เลือกเอานะเพื่อนๆนะ